คุณทำใจเถอะครับโควิดมันคือการเกิดจากเชื้อไวรัสตัวหนึ่งแต่มันเป็นโรคอุบัติใหม่ถ้าเราดูแลตัวเราเองดีแล้วเนี่ยเป็นได้ก็หายได้วัคซีนช่วยได้ไหมช่วยสร้างความมั่นใจและคนที่ฉีดมีสิทธิ์ไหมที่จะบอกได้ว่าไม่เป็นอีกแล้วไม่ได้เพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนเป็นเพียงช่องทางหนึ่งสำหรับการ บำรุงหรือการป้องกัน เมื่อคืนก็ตกใจนะฮะมีคนบอกว่าอ้าวพี่เป็นโควิดเหรอบอกว่าเฮ้ยใครเป็นพี่ไม่เป็นเขาบอกอ้าวก็ณวัฒน์ไงป้องณวัฒน์นะครับขุนแผนของเราเข้าโรงพยาบาลไปเรียบร้อยนะฮะบอกเลยว่าบรรยากาศตอนนี้มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุดเลยไม่ว่าวงการไหนก็แล้วแต่คนรู้จักนะครับคนที่ทำธุรกิจวงการบันเทิงนักข่าวผู้สื่อข่าวเป็นกันเยอะมากอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าอย่าไปตระหนกตกใจมากอันนี้ผมพูดในแง่บวกนะยังเมื่อสักครู่ยังคุยกับช่างแต่งหน้าว่าเฮ้ย เราต้องการอะไรต้องถามเราถามสังคมไทยถามสังคมโลกว่าคุณต้องการอะไรคุณต้องการให้โควิดมันไม่มีในโลกเหรอหรือคุณต้องการให้โควิดมันไม่มีในประเทศไทยหรือมีแค่หลักสิบต่อวัน มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณทำใจเถอะครับโควิดมันคือการเกิดจากเชื้อไวรัสตัวหนึ่งซึ่งมันมีสายพันธุ์ใกล้เคียงกับไข้หวัดแต่มันเป็นโรคอุบัติใหม่แล้วทุกคนก็ตกใจถามว่ามันก็น่าตกใจมันก็น่าตกใจแต่ถามว่ามันจะหมดไปจากโลกไหมมันไม่มีวันหมดมันจะน้อยไหมมันไม่มีวันน้อยเพราะฉะนั้นเราต้องกลับหัวคิดว่าเราจะอยู่กับเขายังไงนะครับคุณต้องทำร่างกายให้แข็งแรงอย่างเมื่อวานนี้ผมไปเจาะมาเนี่ยเรียบร้อยแล้วผมใส่วิตามินซีแบบเข้มข้นเข้าไปเลยแล้วผมก็ปั่นออกซิเจนเข้าไปในเลือดเพิ่มขึ้นทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ภูมิคุ้มกันของคุณดีเพราะฉะนั้นกินอาหารที่ดีกินวิตามินซีเยอะๆกินผลไม้ที่มีวิตามินซีเยอะๆและไม่ไปที่อโคจรและไม่ไปที่ที่บ่อนทำลายสุขภาพคุณและหลีกเลี่ยงการดื่มอะไรก็แล้วแต่ที่มีแอลกอฮอล์เพราะมันทำให้ภูมิคุณตกอันนี้คือสิ่งที่ช่วยได้แต่หลังจากนั้นเนี่ย เปิดประเทศเถอะครับพูดตรงๆเลยเปิดไปเลยเพราะว่ามันไม่มีอะไรอ่ะคือคุณจะรอให้มันหมดปีนี้ก็ไม่หมดปีหน้าก็ไม่หมดปีต่อไปอีก10ปีก็ไม่หมดเอาเป็นว่าคุณชินเมื่อไหร่คุณก็เปิดประเทศผมบอกเลยถ้าเปิดเร็วที่สุดนั่นคือโอกาสรอดของคนทุกคนคุณคิดดูนะโรงแรมขออนุญาตใช้คำนี้นะโรงแรมพังอยากจะใช้คำว่าเจ๊งแต่อาจจะไม่สุภาพโรงแรมพังพนักงานพังร้านอาหารพังร้านขายของพังบริษัททัวร์พังไกด์พังรถพานักท่องเที่ยวเกาหลีจีนพังทุกคนพังกันระเนระนาดหมดผมถามว่าใครจะมาดูแลเราได้เงินที่เรามีในประเทศมันก็ดูแลไม่ได้เพราะเรากู้เขามาแล้วเราก็ใช้จนจะหมดแล้วเพราะฉะนั้นระหว่างตายทั้งเป็นกับการที่เราต้องสร้างภูมิคุ้มกันแล้วต่อสู้ผมว่าสร้างภูมิคุ้มกันแล้วต่อสู้ไป บอกตรงๆถ้าสมมุติใครร่างกายอ่อนแอมีโรคซ้ำซ้อนอยู่แล้วเสี่ยงที่จะถึงแก่ชีวิตอันนั้นต้องยอมรับในสภาพเพราะว่าไข้หวัดใหญ่มีอัตราการตายมากกว่าโควิดเปอร์เซ็นต์สูงกว่าเยอะและหลายๆโรคก็มีอัตราการตายสูงกว่าเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูแลตัวเราเองดีแล้วเนี่ยเราไม่ประมาทแล้วเนี่ยเป็นได้ก็หายได้นะครับอันนี้ฝากลองเปลี่ยนทัศนคติกันดูนะครับผมว่า มันเป็นเรื่องปกติครับที่เราต้องเปลี่ยนความคิดแล้วครับ วัคซีนช่วยได้ไหมช่วยสร้างความมั่นใจนะฮะเหมือนกับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ห <coughs> รือการฉีดวัคซีนไข้เหลืองในสมัยก่อนซึ่งเราจะได้พาสปอร์ตอันหนึงแต่ถามว่าเราฉีดไข้หวัดใหญ่นะปีนี้ปีหน้าเราก็ต้องฉีดใหม่ไหมแล้วคนที่ฉีดมีสิทธิ์ไหมที่จะบอกได้ว่าไม่เป็นอีกแล้วไม่ได้เพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนเป็นเพียงช่องทางหนึ่งสำหรับการ บำรุงหรือการป้องกันแต่ไม่ได้หมายความว่าจะบอกว่าไม่เป็นมันเป็นเพียงฟันเฟืองตัวเล็กๆเท่านั้นแต่ถามว่าควรฉีดไหมก็ควรฉีดก็กลับมาจากอียิปต์แล้วนะครับสำหรับน้องออยนะฮะซึ่งเป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวด Miss Eco International ที่อียิปต์นะครับตรวจครั้งที่2ก็ไม่เจอตรวจครั้งที่3ก็ไม่เจอก็แสดงว่าขึ้นเครื่องได้ก็ทำเอกสาร Fit to Fly นะฮะก็บินมาจาก อียิปต์ที่ไคโรนะฮะมาต่อเครื่องระหว่างทางแล้วก็มาถึงประเทศไทยแล้วแต่ไม่มีภาพข่าวใดๆทั้งสิ้นไม่เกี่ยวข้องเนื่องจากว่าทันทีที่ลงเครื่องก็จะถูกนะครับ quarantine ทันทีนะครับเอามานอนที่ Golden Tulip นะฮะและจะออกจาก quarantine วันที่27 นี้เป็นการครบกำหนด quarantine นะครับก็นอนนิ่งๆเงียบๆนะฮะแล้วก็ผมก็ต้องจ่ายเงินน้องออยโอเคครับแล้วก็ลงมาจากเครื่องเรียบร้อยทางโรงพยาบาลก็ swab ไปนะฮะก็ถือว่าปลอดภัยครั้งแรกนะครับก็ถือว่าการเดินทางมาเนี่ยก็ไม่ได้ติดอะไรเพิ่มทุกอย่างโอเคหมดก็น้องก็หลั่นล้าไปนะฮะก็เดี๋ยวออกมาก็ถือว่าตรวจอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ก่อนออกวันที่26ตรวจอีกครั้ง27ก็ออกก็ไม่มีอะไรครับ happy ทุกอย่างแต่ผมต้องเสียเงินอีกประมาณเกือบ 60,000 บาท ให้กับโรงแรมจะเอาเงินน้องจ่ายก็ไม่ใช่เพราะเราส่งในนามมิสแกรนด์เพราะฉะนั้นคุณณวัฒน์จ่ายยืนยันได้นะครับว่าผมจ่ายเพราะฉะนั้นนะครับทุกอย่างเนี่ยประชาชนเนี่ยรับผิดชอบตัวเองเต็มมืออยู่แล้วในขณะที่รายรับของเราเนี่ยเรียกว่า จะเหลือเท่ากับหยิบมือไหมผมยังดิ้นรนอยู่ใช่ไหมผมยังพอมีผมไม่ได้ว่าผมอภินิหารว่าคนอื่นแต่มามองคนอื่นน่ะมันรู้สึกเศร้าใจเศร้าจริงๆนะแท็กซี่ก็ไม่มีคนเรียกแก๊ปก็ไม่มีคนเรียกไลน์แมนอาจจะมีคนซื้ออาหารแต่ทุกคนที่อยู่บนท้องถนนมันไม่มีอะไรเลยไม่มีชีวิตเลยร้านไอติมไม่มีคนกินเลยถามนิดนึงครับใครรับผิดชอบเราจะอยู่กันแบบนี้ให้อดตายทั้งประเทศใช่ไหมครับถ้าเราจะอยู่แบบนี้เราตายแน่นอน 1,000,000%ฝากไว้เป็นครั้งสุดท้ายวัคซีนจะได้ฉีดเมื่อไหร่ผมไม่รู้และจะฉีดแบบไหนผมก็ไม่ทราบและจะรอข้อมูลจากใครผมก็ไม่รู้ ฟังแล้วเพลินๆแต่ไม่มีอะไรเลยครับ